บรรยากาศดีไหม อยู่โคนต้นไม้พอดีเลย อยู่โคนต้นไม้พอดีเลยเนาะนอกควาย ร่มรื่นมาครับตรงนี้ นี่มีต้นไม้ใหญ่อยู่นะ เป็นต้นก้ามปูนะ แผ่กิ่งสาขาใหญ่มากเลย เนี่ย น้องควายก็มาพักอยู่ใต้ต้นนี้ ตัวนี้ตัวเล็ก ตัวนี้จะเป็นลูกกันนี่ นี่ บรรยากาศดีมากเลยโคนต้นก้ามปูนี่นะ ร่มรื่นดี